สีสันเมืองไทย
นะ
จะบอกให้
<laughs> น่าจะบอกให้วันนี้มาที่เหวเป็นเหวแห่งนรกนั่นคือน้ำตกเหวนรกอยู่ที่เขาใหญ่แต่ตรงนี้เป็นเขตติดต่อของอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ถือว่าเป็นน้ำตกที่โอ้โหทั่วโลกรู้จักครับเพราะนี่มันเป็นมรดกโลกด้วยแล้วคนไทยก็มากันเพียบอยู่แล้วต่างชาติก็มากันเพียบอยู่แล้วนะครับเป็นที่เชิดหน้าชูตาในเรื่องของอากาศในเรื่องของธรรมชาติที่เราควรมาสัมผัสเพียงแต่ว่าการขึ้นลงอาจจะลำบากนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่มีอายุสูงแต่ว่าถ้ามาแล้วเนี่ย ทุกคนจะประทับใจ น้ำมีชีวิตมีใช่ไหม
ครับผม
ถ้าน้ำสิ้นชีวิตศูนย์
ใช่ครับ
ขโมยไปดูคนเดียวไม่ได้นะ นี่ ธรรมชาติของบ้านเราก็ยังมีเพราะนี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องหวงแหนช่วยกันรักษาไว้เราเป็นเจ้าที่ดูแลใช่ไหม
ครับผม
อยากจะบอกอะไรกับนักท่องเที่ยว
ก็อยากจะฝากบอกนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมธรรมชาติ
สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่ครับ
แล้วมันมีถึง3ชั้นนะครับอันนี้เป็นชั้นแรกชั้นที่2ปิดอยู่แต่ชั้นที่3ถือว่าเป็นสวรรค์
ปิดถาวรครับสอง
โอกาสนะ ปิดถาวรเลย
ชั้นสองชั้นสาม
อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ไปสวรรค์เนี่ย
ต้องรอหัวหน้าครับ
<laughs> อยู่นรกกันไปก่อนนะหวังว่าถ้าฟ้าเปิดเมื่อไหร่ได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนและนี่คืออีกสุดยอดหนึ่งของน้ำตก
เหวนรกครับ
<laughs> น้ำตก วิหกโบกบินหลากหลายขอเชิญหญิงชายได้มาเบิ่งดูกัน เป็นธรรมชาติที่นครนายกนั้น เขาใหญ่ของเราเชิดชันเชิญมาเที่ยวกันให้มากมีเอ่ย
สีสันเมืองไทย